นี่ค่ะเพื่อนๆมา อันนี้ก็เป็นคอสนะคะ ผักคอส สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตัดไปสักต้นนะนี่ กิน สวยไหมคะเพื่อนๆ ผักคอสค่ะ กินกับส้มตำอร่อยมากนะคะ อร่อยมากค่ะ สวยนะคะ งามมากเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูในแปลงสวยมากค่ะเพื่อนๆ ใส่ฟางใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย วันนี้เก็บผักไปทานกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับดาวแล้วก็ผักคอสนะคะ ชวนเพื่อนๆมารู้จักผักคอส ผักยอดนิยมนะคะ ที่มีประโยชน์ล้นเหลือ แล้วก็เป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำช่วยในการลดน้ำหนักสำหรับใครที่หาตัวช่วยนะคะ ผักคอสที่เราเห็นอยู่นี้ปลูกกันเองนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์ที่มันมี ด่างๆนิดนึงนะคะ สีน้ำตาลเพื่อนๆจะเห็น หลายคนอาจจะเคยทานที่เป็นคอสสีเขียวนะคะ สวยงาม แต่อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ คอสนี้เป็นผักที่ทุกคนนิยมรับประทาน เพราะว่ามีความกรอบและอร่อย และที่สำคัญไม่เหม็นเขียวด้วยค่ะ จึงง่ายต่อการรับประทานทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ ประโยชน์ของเขาอันดับแรกก็คือเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะคะ โดยเฉพาะธาตุเหล็กสูงมากๆนะคะ จึงเพิ่มเม็ดเลือดแดงในร่างกายของเราเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยค่ะ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นยาระบาย ได้อย่างดีค่ะ เพราะในผักคอสมีน้ำอุ้มนะคะ มีน้ำจำนวนมาก เวลาทานเข้าไปจึงช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำให้มีกากอาหาร แล้วก็ทำให้กากอาหารนุ่มลง แล้วก็ขับถ่ายได้สะดวกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วยังแก้ไอแก้ขับเสมหะรักษาอาการเจ็บคอ เพราะว่าผักคอสมีวิตามินซีซึ่งช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง แล้วก็วิตามินซียังช่วยแก้ไอด้วยค่ะ ขับเสมหะได้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆ เลิศมากเลยใช่ไหมคะ ยังไม่พอค่ะ บำรุงสายตาได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าผักคอสเนี่ยในปริมาณ 100 กรัมมีสารลูทินและสารซีแซนทีนนะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตาชะลอปัญหาจอประสาทตาเสื่อมค่ะ และยังต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ด้วยค่ะ เนื่องจากเส้นใยอาหารในผักคอส จะช่วยกระตุ้นลำไส้ของเราให้ขจัดสารพิษและช่วยให้ขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้นนะคะ และก็ลดการสะสมหมักหมมของอาหารในลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราสะอาดค่ะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยในเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยลดนะคะ ลดความดัน และยังช่วยให้หลอดเลือดของเราทำงานได้ดีขึ้นทำให้โรคโลหิตของเราเนี่ยความดันโลหิตของเราลดลงนั่นเองเนาะ นอกจากนี้แล้วเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนั่นเอง เพราะมีเส้นใยสูงนะคะ อุ้มน้ำได้ดีทำให้เราขับถ่ายดี อิ่มท้องอยู่นานด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วยให้เลือดแข็งตัว ผักคอสมีวิตามิน K สูงมากๆ ช่วยให้เส้นเลือดฝอยของเรานี่แข็งแรง แล้วก็ช่วยในกระบวนการแข็งตัวของเลือดด้วยนะคะ จึงป้องกันภาวะเลือดไหลมากจนเกินไป ใครที่อยากแข็งแรงมีพละกำลัง แล้วก็สุขภาพดีนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆมาปลูกแล้วก็กินผักคอสกันนะคะ กินง่ายอร่อยสุดๆค่ะ โดยเฉพาะเมนูสลัดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ